สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางค่ะ ใครชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นนะคะ ใครชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นเนาะ แอดก็ลงให้ดูเป็นแนวทางนะคะ งวดก่อนตารางสูตรหนึ่งเรานะคะ งวดก่อนสูตรหนึ่งเราเข้าไปที่ 9เนาะ งวดก่อนเราเข้าไปที่ 9 นะคะ เลขวิ่งเลขรูดนะคะ แล้วก็ตัวเด่น ตารางก็เข้า 79 เลยค่ะ มาดูกันของวันนี้นะคะ ของวันที่ 28 ธันวาคม 65 นะคะ ทุกคน แอดเขียนวันที่ เขียนเดือนผิด เดือน 12 เนาะ มีเดือน 16 ด้วยเหรอ 28 ธันวาคม เอ้า อะไรเนี่ย 65 นะคะ เอ้ย แปลกๆจัง เขียนสลับกันไปหมดเลยค่ะ อาการหนักแล้วนะเนี่ย มาดูกันนะคะ ตัวเด่นแอดให้สูตรหนึ่งนะคะ ตัวเด่นแอดให้ไปที่ 678 ค่ะ ตัวเด่นแอดให้ไปที่ 678 นะคะ วิ่งรูดให้ไปที่ 67 นะคะ จับคู่ให้ไปที่ จับคู่ตัวเจาะนะคะ ก็ให้ไปที่ 69 60 90 79 76 70 89 86 80 แล้วก็ ในตารางนะคะ ในตารางนะคะ ในตารางมี 6905 847 นะคะ ถ้ามี 6 กับ 9 แอดจะ ถ้ามี 6 แอดก็จะไขว้ 9 ไปให้นะคะ ในตารางมาเบิ้ลนะคะ ในตารางมาเบิ้ลมาหาม แอดก็เลยให้เบิ้ลไปนะคะ ถ้าเบิ้ลมาก็เพราะว่าในตารางมันเป็นบนนะคะ ในตารางเป็นบน 3 ตัว ถ้าเบิ้ลมาก็คงจะเป็นเบิ้ล เป็นบนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในตารางมันมีเบิ้ลค่ะ ในตารางมันมีเบิ้ลนะคะ ในตารางสูตรหนึ่งมีเบิ้ลแอดก็เลยให้เบิ้ลไปนะคะ ให้เบิ้ลไปด้วยนะคะ มาดู 3 ตัวกันนะคะ 3 ตัวในตารางมี 680 980 688 988 660 990 668 998 นะคะ 480 488 460 490 468 498 นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวนอกกรอบที่แอดให้นะคะ ก็หาจับเอาในนี้แล้วก็หาจับเอาในที่ข้างเคียงเนาะ อันนี้เป็นเลขบึ้งให้ไปนะคะ เผื่อใครชอบ4ตัว เพราะว่าในตารางมันมีมาได้6047ค่ะ6047นะคะ กลับหัวเอาเด้อ6047นะคะ เลขบึ้ง9047 6047ก็ไปกลับซื้อ3ตัวเอานะคะ เผื่อเขาให้โชค เพราะว่าตั้งแต่จับมาก็ให้ฮานอยออกกระจุยเลยค่ะ ตั้งแต่ ใครชอบเลขไหนก็ลองพิจารณาดูค่ะ สูตรฮานอย สูตรฮานอยแอดชอบเข้าลาว สูตรลาวชอบไปฮานอยนะคะ สูตรลาวชอบไปฮานอยเนาะจะ79มาอีกแล้วบ่หน่อยก็ ดูเลขสูงนะคะ วันนี้ฮาถ้าว่าสูตรนี้จะไปฮานอยนะคะ เพราะว่าไปตลอดเลยค่ะ มาดูเลขล็อกกันนะคะ มาดูเลขล็อกงวดก่อนก็หลุดนะคะ เลขล็อกงวดก่อนก็หลุดนะ ใครชอบสูตรไหนก็ดูเอาค่ะ ใครชอบสูตรไหนก็ดูเอานะ อันนี้เป็นเลขล็อกที่แอดคัดออกมานะคะ ก็ได้เป็น 69 60 61 นะคะ 79 70 71 89 80 81 99 90 91 นะคะ ใครจะกลับหัว ก็ใครจะกลับหัวเป็นกด 6 ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ใครไม่ชอบก็ซื้อเลขไม่กลับตับแตกได้ทุกคนน่ากลัวนะคะ 9 กับ 6 เป็นเลขที่น่ากลัวมากค่ะ ถ้าไม่กลับนี่ก็ ห่วย พิจารณาเอาเด้อจ้ะ ก็มาดูสูตรที่2นะคะ มาดูสูตรที่2ใครจะไปสูตรไหนก็เลือกเอาเลยนะคะ ใครชอบยังไงตัววิ่งลูดนะคะ ส่วนมากจะสลับกันก็คือตัววิ่งลูดแล้วก็ตารางนะคะ จะไม่เหมือนกันแต่ละสูตรก็คือจะเป็นตัววิ่งลูดตรงนี้นะคะ แล้วก็ตารางนะคะ วิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดของสูตร2แอดให้ตัวเด่นของสูตร2นะคะ แอดให้ไป901นะคะ วิ่งลูดแอดให้ไปที่90นะคะ เขียนสลับกัน ต้องเอาเด่นขึ้นก่อนนะคะ จับคู่ก็เช่นเดิมค่ะ 69 60 90 79 76 นะคะ 70 89 86 80 นะคะ ก็ยังให้เบิ้ลอยู่นะคะ เพราะว่าแอดยึดตารางแรกเป็นหลักนะคะ แต่อันนี้เหมือนจะมาเรียง เพราะว่างวดก่อนแอดก็ให้เรียงไปมันก็เป็น5 6 7เนาะ แต่มันออก5 9 7นะคะ มาดู3ตัวนะคะมาดู3ตัว8524693นะคะ8524693จับในตารางนะคะจับในตาราง3ตัว845 843 86 825 823 645 945 643 943 625 925 623 923นะคะตรงนี้ก็แอดก็หาจับเอานอกกรอบนะคะก็คือ2 3 4นี่เนาะ2 3 4 4 5 6มีไหมเนาะโอ้นี่ไง4 5 6เป็นตัวในกรอบเนาะ5 2 3เนี่ยแอดก็หาจับเอาอย่างนี้ค่ะ5 2 3ก็คือเพราะว่าในนี้มันเปลี่ยนแค่หลักร้อยค่ะแอดต้องมาหาจับนอกกรอบให้นะคะ8 5 6เรามีไหมอะ8 5 6ก็สวยเนาะทุกคน8 5 6 8 5 9นะคะเพราะตรงนี้มันเป็น9เด้ เอาไปพิจารณากันดูนะคะอันนี้เป็นสูตร2นะคะใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอาเด้อ ลองพิจารณากันดูค่ะใครชอบสูตรไหนนะคะมาดูตารางชุดวินของเรานะคะตารางชุดวินพระเอกของเราเนาะFC บางท่านก็ชอบตารางชุดวินนะคะ บางท่านบอกว่าโอ้ทำไมเยอะแท้ดูยังไงก็ส่วนมากจะดูกันแนวนอนอย่างนี้ค่ะดูกันแนวนอนอย่างนี้นะคะเพราะว่าถ้าดูแนวตั้งมันก็จะเป็นรูดไปเลยเนาะ แต่พวกแอด จะเล่นกันก็คือเลือกเอาแนวนอนอย่างนี้ค่ะถ้าตัวเลขที่เอามาวินไม่หลุดนะคะก็จะออกได้แค่นี้ค่ะจะไม่ออกนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็คือยังไงก็เข้าแหละ มาดูกันนะคะมาดูกันนะคะงวดนี้แอดให้ไปที่678เนาะแอดเอาสูตร1นะคะแอดเอาสูตร1มาวินสูตร1แอดจะยึดเป็นหลักนะคะตารางชุดวินแอดยึดเป็นหลักแค่สูตร1นะคะใครชอบสูตร2ก็ลองทำสูตร2ดูเลยค่ะแต่แอดยึดหลักสูตร1เป็นหลักนะคะ สูตร1เราก็โอ้ทำมาได้นานแล้วค่ะช่วงนี้แอดไม่ได้ให้ดูสถิติเลยนะคะช่วงนี้แอดไม่ได้ให้ดูสถิติ เพราะว่าแอดยังไม่ได้ซื้อสมุดทำสถิติใหม่นะคะ สมุดหมดค่ะ มันหมดแล้วเนาะรอบนั้นที่ให้ดูกันนะคะ ต้องซื้อเล่มใหญ่กว่านี้หน่อยอันนี้มันสั้นไป มาดูกันนะคะใครชอบ1ก็เป็น16 17 18แล้วก็11นะคะหวยลาวชอบมาเบิ้ลใช่ไหมแอดก็เลยแถมเบิ้ลไปให้ด้วย1ตัวนะคะปกติจะมี16 17 18แค่3ตัวใช่ไหมคะแอดก็ขออนุญาตเพิ่มเบิ้ลให้ไปอีกตัวหนึ่งใครชอบ2ไปที่26 27 28 22นะคะ นี่แอดเอา6 7 8มาใส่นะคะใครชอบ3ไปที่3 6 3 7 3 8 3 3ใครชอบ4ไปที่4 6 4 7 4 8 4 4ใครชอบ5ไปที่5 6 5 7 5 8 5 5นะคะใครชอบ6ไปได้แค่6 6 6 7 6 8ใครชอบ7ไปได้แค่7 6 7 7 7 8นะคะ ใครชอบ8ไปที่8 6 8 7 8 8ใครชอบ9ไปที่9 6 9 7 9 8นะคะใครชอบ0ไปได้06 07 08 00นะคะถ้ามันมีในตารางก็เอามันไปหมดทุกตัวนั่นแหละค่ะทุกคนแค่4ตัวเองนะคะ บางท่านจะจับไป3ชุดเลยก็ได้แอดเรียกเป็นชุดนะคะอย่างนี้แอดเรียกเป็นชุดบางท่านจะเอา8 9 0นี่7บางท่านจะเอา7 8 9 0ไปอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะนี่จะเลือกเอาไปอย่างนี้เลยก็ได้จะเลือกเอาท่อนบนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะไม่จำเป็นต้องเอาเลขล็อกที่แอดให้นะคะอันนั้นเป็นตัวที่แอดเจาะแล้วแอดคัดออกมาแล้วนะคะสำหรับแอดก็คัดให้ก็คือ69 60 90 79 76 70 89 86 80นะคะ แต่ตารางล็อกที่1มันมาเบิ้ลนะคะตารางล็อกที่1มาเบิ้ลก็ไม่เสมอไปเนาะบางทีตารางมาเบิ้ลแต่ก็ไม่ออกเบิ้ลนะคะแต่ส่วนมากถ้าตารางมาเบิ้ลก็จะเบิ้ลจะหามเนาะก็ขอให้อย่าหามบ่อยนะคะหามก็ขอให้เป็นหามตัวที่เราจับได้เนาะเพราะว่าถ้าตัวจับไม่ได้มันโอ้ย ออกแต่หาม ก็ขอให้เป็นตัวที่เราจับได้นะคะถ้าเป็นหามก็ นี่ ให้ออกมาเถอะ688 600 660 668นะคะถามว่าเบิ้ลแอดเอามาจากไหนแอดเอามาจากในตารางค่ะแอดเห็น มันเป็น แอดก็มีสูตรจับ3ตัวนะคะแอดมีสูตรจับ3ตัวอยู่ ถ้า หวยมาอย่างนี้แอดก็จะให้เบิ้ลไปด้วยนะคะในตาราง ก็ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะเป็นยังไงนะคะลองพิจารณากันดูนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็เป็นไปสูตรนั้นนะคะส่วนมาก FC จะชอบตารางชุดวินกันมากกว่านะคะตารางชุดวิน ก็จะไปคัดเอากันนะคะอันนี้แอดก็คัดออกมาอีก step หนึ่งนะคะเป็นเลขล็อกนะคะเป็นเลขล็อกงวดก่อนนี้หลุดค่ะงวดก่อนนี้ไม่เข้าอะไรเลยนะคะงวดก่อนหลุดกระจุยกระจายเลยค่ะ ใครชอบสูตร1ไปสูตร1ใครชอบสูตร2ไปสูตร2ค่ะใครชอบสูตรไหนก็ลองพิจารณากันดูสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้มันขอให้เฮงขอให้แตก3ตัวนะคะขอให้แตก3ตัวขอให้มีเงินใช้3ตัว4ตัวนะสาธุขอให้เลขบึ้งมาเถอะทุกคน4ตัวนี้เนาะ 960 9ห่วย 960จังเลยกูอยู่นี่ 9047 6047บ่ อันนี้เป็นเลขพระชี้แล้วแอดตามอยู่นะคะ ท่านก็คงชี้ให้หวยไทยนั่นแหละค่ะ แต่แอดก็เอาไปเล่นหมดทุกหวยนะคะ รอ3ตัวอยู่มีแต่ข้ามไปข้ามมานะคะ เดี๋ยวก็426เดี๋ยวก็428นะคะ ข้ามอยู่นั่นแหละค่ะ เอาไปเล่นหวยอื่นมันข้าม พระมาบิณฑบาตทุกคนพระมาบิณฑบาตแล้วก็ชี้เสร็จเลขนี้ ก็คงจะเป็นหวยไทยนั่นแหละค่ะ ก็ไม่รู้จะแม่นไม่แม่นนะคะ ลองพิจารณากันดู แอดก็เอามาตามหวยทุกหวยนี่แหละค่ะ พอได้ค่าปลาทูอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังนะคะ ขอให้แตก3ตัวเนาะจะได้มีเงินใช้ปีใหม่กันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โอ้ยแตกหน่อย 376 379อ๋อ ถ้าทุกคนถามว่าแอดชอบตัวไหนส่วนตัวแอดเลยไปชอบอย่างนี้นะคะแอดชอบอยู่แค่นี้นะคะ ทำไมแอดชอบ ทุกคนถ้ามี6มี9นี่กลับหัวหน่อยนะคะ ตัวที่แอดนี่แอดก็ไปนะคะแอดก็ไปเผื่อเขาให้โชคนะคะ ก็คงเป็นเลขตัวเองนี่แหละค่ะเลขอันนี้เป็นเลขบ้าน อันนี้เป็นเลขรถแอดนะคะเผื่อใครชอบด้วย เลขส่วนตัวของแอดนะคะเลขส่วนตัวเอาเผื่อได้โชคร่วมกัน จะมีคนชอบกับค่อยไหมเนี่ย อันนี้เป็นเลขที่ซื้อติดไว้ประจำค่ะนี่เป็นเลขที่ซื้อติดไว้ประจำนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะยาวแล้ว